ตั้งแต่กรุงเทพครับ
ครับ
ตั้งแต่ สะพานอะไรอะสะพานไปสองพระรามสอง
พระรามสอง
โอ้ครับครับ
เริ่มนะฮะเริ่มมาพบกันที่พระรามสอง
ครับ
อ๋อครับแล้วไล่
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวันที่21ครับ
ครับ แล้วไล่มา
ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับแต่ละวันแต่ละวันผ่านตลอดหาดเจ้าสำราญ
ครับ
ก็คืนต่อมาก็มาแวะที่ ปากน้ำปราณครับ
อ่า
จากปากน้ำปราณก็เข้า แวะมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาเข้าเขตชุมพรนะ
ครับ
แวะหาคุณ อมร
แล้วมาทางสุราษฎร์
ครับแล้วก็
ครับ
แล้วตัดมาทางระนอง
ครับผมครับ
แวะรับผมที่สำนักยอด
อ๋อครับแล้วก็เข้าภูเก็ต
จะ ครับผม
แล้วออกมาพังงามากระบี่มาตรังใช่ไหมครับ
ว่าไง ใช่ใช่ครับ
โอ้ครับชื่ออะไรครับ
ผมศักดิ์ศรีพัทรวิทย์ครับ
ครับ
จากอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับ
ครับขอบคุณครับ
ผมแป๊ะครับสำนักยอดครับประจวบคีรีขันธ์ครับ
ครับ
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 รับช่วงจากสำนักยอดต่อมาถึงตรังครับ
ครับครับ ตัวครับ เจอครับไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
ผมเกรียงไกรเนตรทิพย์จากสุโขทัยครับ
ครับครับเดี๋ยวพื้นเพเดิม
ก็เริ่มต้นปั่นจากถนนพระราม2เช่นเดียวกันครับ
ครับ
จนมาถึงวันนี้ตอนนี้วันที่15แล้วครับที่ของการปั่นเป้าหมายก็จะลงไปถึงสตูลแล้วก็อาจจะเข้าไปเบตงแต่เข้าผ่านทางมาเลเซีย
เป้าหมายครับ อ๋อครับครับ
นะครับเข้าเบตงแล้วไปก็ล็อกต่อครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับลุง
ครับ
ผมสมบูรณ์จากนราธิวาสครับ
โอ้ครับครับครับ
ครับมาเจียมกับอาจารย์โกที่ภูเก็ต
อ๋อครับ
จะพาแกข้ามมาลี
ครับครับ
ไปออกสุไหงโกลก
โอ้ครับครับครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับโทษ
เอายังครับ
ฮะ
ผมสิงห์ขอนครับ มาจากกรุงเทพคราวนี้ก็มาล่องใต้เป็นครั้งที่สองก็กะว่า จะล่องลงมาเลเซีย
ครับครับ
<laughs> แล้วก็จะวกกลับมาทาง
จะขึ้นรถไฟกลับด้วย
อะไร สุไหงโกลกแล้วขึ้นรถไฟกลับ มาหาดใหญ่แล้วจะลงหาดใหญ่ปั่นกลับกรุงเทพ
ครับ โอ้
<laughs> คิดว่า
ยาว คิด
<laughs> ถ้าเวลาพอ
คือ เพราะ
สิ่งของไม่ขึ้นรถไฟกลับจะปั่นล่องตาม
เพราะไม่มีเป้าหมายกำหนด
ครับไม่มีกำหนดกลับแน่นอนครับ
แน่นอน ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มองเห็นไหมลุง
พอเห็นครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ต้อยครับ
ครับ
เขาผ่านบ้านเลยโดดเกาะล้อเข้ามาด้วยครับ <laughs> มาได้แค่ไหนก็ยังไม่รู้ไปเรื่อยๆก่อนครับ
อ๋อครับแล้วแต่
ครับผม
สถานการณ์
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
สวัสดีค่ะป้าแอดค่ะ จากปรานบุรี
ครับ อยาก
ร้องไห้ตามเขามาจากปรานบุรีค่ะ
อ๋อเหรอโอ้ทำไมฮะ
อยากเที่ยวมาเลอยากเที่ยวมาเล
อ๋อทำไมให้มานี่ร้องแงงอแงแน่เลยนะ
ร้องแน่ๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ทีมที่มารับจากตรังนะครับ
ขอรถนอน
เอาครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ใจเลิศเอมไพบูลย์ครับ
เริ่มมารับออกมาจากตรังใช่ไหมครับ มารับทีมนี้นะฮะ
นะครับมาทีมก็มาจากกรุงเทพครับ
ครับ โทษครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
อะไร
จำเป็นค่ะ
อ๋อครับ
ลูกกลางแล้ว
มารับ นะ มารับเขากันใช่ไหมครับ
ค่ะมาเรา
มากับรถคันนี้ใช่ไหมครับ
สองตอน
อ๋อ เอาละ